ลูกไอ้ทอง ทอง ลูกชื่อดีดี ดีดี ทอง ไก่ซิลกี้ แต่แม่ซิลกี้ผสมแจ้ ชื่อทอง เลี้ยงลูก ดีดี อันนี้มีซิลกี้แท้4ตัว ผสมซิลกี้ผสมแจ้เหมือนในทอง3ตัว ทอง ทอง ปิด